That my best friend. She a real bad bitch, got her own money.
Bass in your face.
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้มาพบกับครูแอมนะคะครูจะมาสอนเรื่องกายบริหารประกอบดนตรีนะคะก่อนอื่นเลยนะคะครูจะมาอธิบายก่อนนะคะว่ากายบริหารประกอบดนตรีคืออะไรค่ะกายบริหารประกอบดนตรีนะคะหมายถึงการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย ตามจังหวะทำนองและเสียงเพลงนะคะเพื่อให้เกิดความ จินตนาการค่ะเกิดความคิดความสร้างสรรค์เรียนรู้จังหวะและผ่อนคลายค่ะ เอาละค่ะนักเรียนวันนี้นะคะครูมีทั้งเพลงมีทั้งเกมมาให้นักเรียนได้สนุกกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเรามา warm up ก่อนค่ะ นักเรียนทำตามครูนะคะ ลุกขึ้น อาค่ะนักเรียนลุกขึ้นค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะมา warm ร่างกายให้อบอุ่นก่อนนะคะก่อนที่จะทำกิจกรรมต่างๆนะคะเอาค่ะเริ่มท่าที่หนึ่งนะคะ จับศีรษะค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วค่ะท่าที่สองค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ยกเข่าขึ้นนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอีกข้างนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาละค่ะ เราวอร์มเสร็จแล้วนะคะเราจะ ให้นักเรียนได้ฟังเพลงเราสู้กันนะคะ เอาละค่ะนักเรียนเดี๋ยวครูจะมาเปิดเพลงพร้อมทำท่าประกอบให้นักเรียนดูกันนะคะนักเรียนทำตามกันได้เลยนะคะเอาละค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนเพลงที่ครูได้เปิดให้ฟังและท่าที่ครูทำค่ะนักเรียนทำได้กันไหมเอ่ยมันไม่ยากใช่ไหมคะ ใช่ค่ะมันไม่ยากค่ะ เอาละค่ะครูจะพานักเรียนไปเล่นเกมกันนะคะ เกมต่อไปนี้เป็นเกม ต่อเนื้อเพลงเราสู้กันนะคะจำเนื้อเพลงกันได้ไหมเอ่ยที่ครูเปิดให้ฟังเอาละค่ะ ส่งตัวแทนมาที่กลุ่มละหนึ่งคนนะคะ เราจะมาต่อเนื้อเพลงกันนะคะ อันนี้หน้าที่เรารักษาสืบไปใช่เนื้อเพลงท่อนแรกที่ เป็นเนื้อเพลงแล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะเป็นอันไหนเอ่ย อันนี้ถูกต้องค่ะ บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณอะไรต่อคะ อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้หรือเปล่า ถูกค่ะ ปลูกบ้าน ป้องเมืองคุ้มเย้า ใช่ค่ะต่อไปอะไรเอ่ย เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบาใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อะไรต่อคะ หน้าที่เรารักษาสืบไป ถูกต้องค่ะ อะไรต่อคะ ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า ถูกต้องค่ะ อะไรต่อคะ จะได้มีพระสุธาอาศัย อันไหนเอ่ย อันนี้ค่ะ ถูกต้องค่ะ อะไรต่อคะ จำกันได้ไหมเอ่ย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ถูกต้องค่ะ อะไรต่อคะ เอ่อ อันนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถูกต้องค่ะ อะไรต่อคะ ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น ถูกต้องค่ะ อะไรต่อเอ่ย อะไรต่อเอ่ย อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ใช่ไหมเอ่ย อันนี้ค่ะ จะสู้กันไม่หลบหนีหาย ถูกต้องค่ะ สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู ใช่ค่ะ บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราจะสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน เอาละค่ะ เรามาผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันนะคะ นักเรียนลุกขึ้นค่ะ เราจะเริ่มจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ ท่าที่หนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาละค่ะนักเรียน ยกขึ้นค่ะ เป็นไงบ้างคะนักเรียนวันนี้สนุกกันไหมคะ เอาเป็นว่าวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้เพิ่มพูนทักษะการเคลื่อนไหว เรื่องกายบริหารประกอบดนตรีค่ะ ค่ะ ในชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนกายบริหารประกอบดนตรี เพลงสู้ไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียน กายบริหารประกอบดนตรี เพลงรักเมืองไทย ก่อนที่เราจะไป กายบริหารเพลงรักเมืองไทยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงสาระสำคัญของเพลงรักเมืองไทยก่อนจะไป warm up ค่ะ กายบริหารด้วยมือเปล่า เพลงรักเมืองไทย เนื้อเพลงจะแสดงออกถึงลักษณะความแข็งแรง นอกจากนี้จังหวะเพลงยังช่วยให้จังหวะการเคลื่อนไหวได้อย่างสม่ำเสมอ เป็นการฝึกระบบประสาทและกล้ามเนื้อทำให้ความสัมพันธ์กัน ทำให้กล้ามเนื้อได้ทำงานทั่วถึง และมีความหนักเบาเร็วช้าตามต้องการ มีคุณค่าทางด้านจิตใจและสร้างความรู้สึก ความภาคภูมิใจในชาติควบคู่ไปกับการสร้างเสริมร่างกายให้แข็งแรงอีกด้วยค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปกายบริหารนะคะ เราก็ต้องยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อลดอาการบาดเจ็บนะคะ
เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร
ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร
ศัตรูใจกล้ามาแต่ทิศไกล ถ้าคมเหไทยคงจะได้เห็นดี
รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรือง
สมเป็นเมืองของไทย
รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรือง
สมเป็นเมืองของไทย
เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
เรารักเพื่อนบ้านเราไม่รานรุกใคร
เรารักเพื่อนบ้านเราไม่รางรุกใคร
แต่รักษาสิทธิอิสระของไทย ใครทำช้ำใจไทยจะไม่ถอยเลย
รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย
รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรือง
สมเป็นเมืองของไทย
เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
ถ้าถูกข่มเหงแล้วไม่เกรงผู้ใด ถ้าถูกข่มเหงแล้วไม่เกรงผู้ใด ดังงูตัวนิดมีพิษเหลือใจ เรารักเมืองไทยยิ่งชีพเรา
จากที่เราได้กายบริหารประกอบดนตรีเพลงรักเมืองไทย ต่อไปเป็นการคูลดาวน์ เพื่อคลายกล้ามเนื้อค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับกายบริหารประกอบดนตรีเพลงรักเมืองไทย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ